ปัญญาดับกรรม ปัญญาดับกรรม ปัญญาดับกรรมนะครับ เพราะว่า ปัญญาคือการเห็นเกิดดับ นะครับ ก็สามารถละลายพฤติกรรม นะครับ ความคิดคำพูดคำกระทำที่ดีและไม่ดีเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร ที่หมายคอยก่อกวนจิตใจให้เร่าร้อน ให้ว้าวุ่น ให้กังวล ให้กระวนกระวาย ให้กระสับกระส่าย หรือว่าให้จิตใจนั้น หวั่นไหว นะครับ เร่าร้อน เป็นห่วงกังวล นะครับ เป็นทุกข์ ปัญญาดับกรรมนะครับ การ มี สติปัญญาเห็นการเกิดดับ เห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ย่อมดับไป มีและหายไป นั่นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่เป็นเรา ไม่เป็นของเรา ไม่เป็นตัวของเราจริงๆนะครับ มันเกิดได้ดับได้นะครับ มันเป็นเพียงอาการของ กรรมที่เกิดขึ้นมาล่อมาลวงมาหลอน มาหลอกมาหลอน มายั่วยวนกวนใจ ให้เป็นห่วง ให้เป็นกังวล ให้เป็นวิตก นะครับ ให้คิดถึง ให้พูดถึง ให้พยายามทำทุกวิถีทาง คิด ทุกทาง พูดทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ได้ให้มีให้เป็น เพื่อจะให้รอดปลอดภัย แต่ถ้าขาดปัญญา ขาดปัญญาหมายความว่า สติไม่เห็น สติปัญญาไม่เห็นเนี่ย เมื่อไม่เห็น ก็ กรรมมันค้างนะครับ กรรมมันค้างหมายความว่า มันไม่ดับนะครับ ไม่เห็นการเกิดดับ เมื่อไม่เห็นการเกิดดับ มันดับกรรมไม่ได้ เมื่อกรรมไม่ดับปัญญาไม่ทำงานนะครับ กรรมไม่ดับก็ มีกรรมซ้ำซ้อน กรรมซ้ำซาก กรรมต่อเนื่องนะครับ เป็นเศษกรรมบ้าง เป็นกรรม มาก กรรมยาว กรรมนานนะครับ การจะดับกรรมก็เหมือนดับไฟนั่นแหละนะครับ ต้องใช้ปัญญา ปัญญาคือเห็นการเกิดดับ นะครับ เห็นการเกิดดับของความนึกคิดรู้สึก จิตใจอารมณ์ทั้งหมดทั้งสิ้น สังขารทั้งหมด เกิดดับไม่ใช่เป็นเราเป็นของเราหรือตัวตนของเรานะครับ ปัญญาก็ดับกรรม เมื่อปัญญาดับกรรมแล้วก็ มันไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจเสียได้ คลายความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ในอารมณ์ในความรู้สึกในความคิดในวัตถุในคนในสัตว์ในเรื่องราวที่ไปจดจ่อจดจ้องกำลังคิดพิจารณาหาทางออกหาทางแก้ไข เรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของ นะครับ สารพัดเรื่องทุกๆเรื่อง นะครับ ก็ปัญญาดับ กรรม จึงจะโล่งจึงจะโปร่งจึงจะเบาจึงจะสบาย จึงจะไม่ ลำบากใจไม่หนักใจไม่เหนื่อยใจ จึงจะไม่ต้องคอยคิด ตอกย้ำซ้ำเติม หรือว่าเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้กรรมอยู่ ไม่ต้องรับกรรมอยู่ ไม่ต้องเก็บกดกดดัน ไม่ต้องเคร่งเครียดเคร่งครัด ไม่ต้องกลัวต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างมัน เกิดและดับมีและหายไปเจริญและเสื่อมมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้ว ถ้าหากเราต้องตายกระทันหันการที่เราดับกรรมนี่แหละมันจะนิพพาน แต่ตอนที่เรานิพพานกับวัตถุนิพพานกับคนกับสัตว์กับสิ่งของกับเรื่องราวกับธรรมทั้งหลายกับสมมุติทั้งหลายกับโลกธรรมทั้งหลาย เรื่องการเรียนการงานการเงินเรื่องความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย นะครับความเจริญความเสื่อมในลาภยศสรรเสริญสุข ก็ตามโลกธรรมก็ตามเรื่องศีลเรื่องธรรมก็ตามนะ การที่เราดับกรรมไว้ก่อนมันทำให้เรานิพพาน นะครับดับราคะโทสะสิ้นราคะโทสะโมหะสิ้นตัณหาได้ก็โดยการดับกรรม เมื่อดับกรรมแล้วมันไม่ต้องมีกรรม นะครับไม่ต้องเป็นหนี้กรรมไม่ต้องใช้กรรมนะครับก็เป็นการตัดกรรม เป็นการสลายกรรมนะครับเป็นการละลายพฤติกรรม นะครับตัดกรรมดับกรรม ละกรรมได้ขาดก็โดยการใช้ปัญญา ปัญญาดับกรรมนะครับเมื่อดับกรรมแล้วมันก็ เต็มไปด้วยความไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะถอนความพอใจและความไม่พอใจเสียได้ แล้วก็มีวิปัสสนากรรมฐานนะครับมีสัมโพชฌงค์ เจ็ดมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดคือมันครบนะครับ มันครบด้วยธรรมสามสิบเจ็ดประการเมื่อเราดับกรรมนะครับดับกรรมแล้วก็รู้เลยว่าธรรมที่เรา ศึกษาประพฤติปฏิบัติมานั้นนะครับเป็นไปเพื่อองค์ปัญญาตรัสรู้ นะครับ ปัญญาก็คือปัญญาดับกรรมที่มีมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่ อินทรีย์ห้าพละห้า สติปัฏฐานสี่ นะครับเพียรสี่อย่างเงี้ย สติสัมปชัญญะความไม่ประมาทการมีศรัทธาการฟังธรรมการใส่ใจธรรม ซึ่งการที่เรา ดับกรรมด้วยปัญญาองค์ปัญญาแห่งการตรัสรู้เนี่ย มันทำให้ดับได้ขาดนะดับแล้วดับเลย ดับแล้วก็คือหมดห่วงหมดกังวลจบจบกรรมได้ นะครับจบกรรมกิจได้ จบกามกิจได้จบวัตถุกามได้จบกิเลสกามได้ ก็อาศัยว่าปัญญาดับกรรมนะครับปัญญาใหญ่ปัญญามากปัญญาเร็ว ปัญญาดับกรรมเพราะเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในสิ่งสิ่งนั้นใน ความเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนี้ความเป็นเขาเป็นเราของเขาของเราหรือความเห็นที่ว่าเป็นผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ก็เป็นกรรมเหมือนกันนะครับเป็นรูปกรรมนามกรรมรูปธรรมนามธรรมรูปธาตุนามธาตุรูปทุกข์นามทุกข์ ก็อาศัยว่าเกิดจากกรรมทั้งหมดก็เลยดับกรรมเสียทั้งรูปทั้งนามทั้งธาตุทั้งขันธ์ทั้งอายตนะ ปัญญาดับกรรมปัญญาเกิดดับเห็นความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่เป็นตัวตนไม่มีตัวตน ในสิ่งที่คิดสิ่งที่นึกตึกตรองสิ่งที่กำลังรู้กำลังเห็นกำลังเข้าใจกำลังแยกแยะวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ในวัตถุธาตุวัตถุกามกิเลสกามในคนในสัตว์ในรูปในนาม นะครับเงินทองข้าวของลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ทุกสิ่งทุกอย่างแหละที่เป็นอารมณ์ เป็นจิตเป็นใจ นะครับเป็นรูปเป็นนามเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึก เป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ เป็นความจำความคิดความรู้ความรู้สึก เป็นความเกิดแก่เจ็บตาย เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นรูปร่างกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์เขาเรียกว่าทุกข์ทั้งหลายนะครับทุกข์ทั้งหลาย ดับกรรมแล้วก็เป็นการสลายทุกข์ทิ้งนะครับฉะนั้นก็ปัญญาดับกรรมไว้ เมื่อปัญญาดับกรรม ก็สิ้นกรรมได้ นะครับ หมดกรรมได้ ขาดจากกรรมได้ นะครับ ฉะนั้นปัญญาดับกรรมไว้นะครับจะได้ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกุ้ม ไม่ต้องกังวล นะครับไม่ต้องเร่าร้อนไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้อง เดือดร้อนนะครับไม่ต้องหวั่นไหววุ่นวาย เรื่องกายเรื่องจิตเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เพราะว่าปัญญานี่แหละปัญญาคือเห็นอนัตตาเห็นการเกิดดับเป็นอนัตตาเห็นความเป็น ไม่ใช่ของเรานะไม่เป็นเราไม่มีตัวตนของเราเห็นเป็นเพียงความว่างความเกิดดับความไม่ใช่ตัวตนไม่เป็นตัวตนไม่มีตัวตน ฉะนั้นก็ ปัญญาดับกรรมนะครับจะได้ไม่ต้อง คู่ห่วงจะได้ไม่กลัวจะได้ไม่เหนื่อยนะครับจะได้ไม่เหงา จะได้ไม่เบื่อไม่อยาก นะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ไม่มีข้อแม้เงื่อนไขไม่ต้องเตรียมการเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไร เมื่อปัญญาดับกรรมแล้วก็โล่งก็โพล่งก็จ้า นะครับก็สบายใจ นะครับก็สดชื่นตื่นและเบิกบาน ก็ไม่ต้อง คิดมากนะครับเพราะว่าเวลาเราปัญญาดับกรรมแล้วมันสงบสติอารมณ์ได้ ใจเย็นได้ นะครับใจสบายใจสงบ นะครับใจมีความสุขได้ เพราะอะไรเพราะว่า กรรมไม่ครอบงำ นะครับกรรมไม่ให้ผลเพราะไม่มีกรรม ไม่มีกรรมต่อกันต่อคนต่อสัตว์ต่อวัตถุ ไม่มีต่อกรรมต่อกิเลสไม่มีกรรมต่อวิบาก นะครับไม่มีกรรมต่อสุขทุกข์ดีใจเสียใจยินดียินร้ายไม่มีกรรมต่อกิเลสไม่มีกรรมต่อความรักโลภโกรธหลง ไม่มีกรรมต่อโลกต่อค่าต่อขันธ์ต่ออายตนะ นะครับไม่มีกรรมต่อใครๆไม่มีกรรมต่ออะไรอะไร เขาเรียกว่าดับกรรมนะครับ ปัญญาดับกรรมนะครับดับได้แล้วแล้วไปดับแล้วไม่อะไรกับอะไร ดับแล้วจบดับแล้วลืมดับแล้วหายนะครับดับแล้วไม่เป็นอะไรกับอะไร นะครับดับแล้วสิ้นสุดดับแล้วเป็นอโหสิกรรมไปนะครับปัญญาดับกรรมแล้วเป็นอโหสิกรรม ไม่ต้องมีกรรมต่อตัวเองต่อผู้อื่นไม่ต้องมีกรรมต่อกันนะครับเขาเรียกว่าปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรม คนเราที่อโหสิกรรมไม่ได้เพราะปัญญาไม่เกิดปัญญามันไม่ดับกรรมก็เลย ต่อกรรมกันไปเรื่อยติดกรรมกันไปเรื่อยนาล่ากรรมรุนกรรมผูกพันพ่วงพันกันไปด้วยกรรมพอสุดท้ายก็เป็นทุกข์ไม่สบายตัวไม่สบายใจลำบากกายลำบากใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจทุกข์ทรมานไปด้วยกัน ชั้นปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรม นะครับด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้นวรรณะ ทุกสรรพสัตว์นะครับปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรมไม่ต้องใช้กรรมไม่ต้องใช้กิเลสวิบากต่อไป ไม่ต้องไปรอวันเวลาสถานที่และบุคคลภพนี้ชาตินี้ชาติหน้าอีก ปัญญาดับกรรม เป็นอโหสิกรรม ให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นให้ซึ่งกันและกันกับ มนุษย์เทวดาพรหมมารสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เคยมีกรรมต่อกัน ต่อตัวเองต่อผู้อื่นนะครับปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรม ได้เลยนะครับก็ฉับพลัน ก็จะได้จบกรรม ดับกรรมตัดกรรมละกรรมอโหสิกรรมได้ จะได้สิ้นสุดนะครับจะได้นิพพานนั่นเองนะครับ ปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรมดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ปัญญาดับกรรม เป็นอโหสิกรรม นะครับอโหสิกรรมได้ด้วยปัญญาดับกรรม ปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรม นะครับจะได้สิ้นสุดกันสักทีจะได้จบจบกันไปจะได้โล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายๆคลี่คลายผ่อนคลาย จะได้หมดภาระเรื่องกรรม นะครับปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เมื่อหมดเรื่องกรรมหมดภาระเรื่องกรรมหมดปัญหาเรื่องกรรมหมดความห่วงใยเรื่องกรรมก็สบายนะครับอยู่อย่าง คนไม่มีกรรมอยู่อย่างคนไร้กรรมสิ้นกรรมหมดกรรม นะครับ อยู่อย่างคนไม่เป็นกรรม นะครับ ปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับทุกที่ทุกเวลาทุกสิ่งอย่างอโหสิอโหสินะครับปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรม ปัญญาดับกรรมเป็นอโหสิกรรมนะครับ